ช่วงเงินงอกเงย
สวัสดีค่ะคุณวีคะอ่ามาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
กับทางด้านของคุณวีรพลบดีรัตน์นะคะ แล้วก็ที่เดิมที่นี่คือ
K-Expert Center
ใช่แล้วอยู่ที่ชั้นสอง
จามจุรีสแควร์ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามาปรึกษากันต่อเรื่องของกองทุนรวม ครั้งที่แล้วเนี่ยคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมว่ากองทุนรวมคืออะไร ครั้งนี้เราจะมาติดตามกันต่อเรื่องของราคาบ้าง เพราะว่าคุณวีค้างกันเอาไว้ด้วย
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของราคานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในกันเลยนะคะค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
มาคุยกันต่อ คุณวีบอกไว้บอกว่าราคาของกองทุนรวมเนี่ยเราจะไม่ทราบล่วงหน้า กว่าจะรู้นี่ก็จบวัน
ครับ
แล้วอย่างนี้เวลาที่ซื้อมันมันรู้สึกมันแปลกๆนะคะ
อ่ะควรจะรู้สึกแบบนั้นได้แต่ต้องบอกว่ามันแก้ไม่ได้ง่ายๆอันนึงกับอีกอันนึงคือมันจำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องรู้ราคาที่แน่นอน
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
เพราะบางทีอย่างที่ผมบอกคราวที่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงจากราคาเมื่อวานมาเป็นของวันนี้นะสิ้นวันเนี่ยบางทีมันไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมาก
อ่า ค่ะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนว่าอะไรที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของราคากองทุนรวมคะ
จริงๆมันเหมือนมันเหมือนหุ้นเลยครับ
อืม
ยกตัวอย่างหุ้นเพราะเข้าใจง่ายสุดเพราะราคาเหวี่ยงเยอะสุดนะครับกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นผมยกตัวอย่างว่ากองทุนผมซื้อหุ้นบริษัท
ค่ะ ค่ะ อืม
A บริษัท B ราคาหุ้นบริษัท
ค่ะ
A และ B เปลี่ยนทั้งวันถูกไหมครับเทียบจากเมื่อวานนั้นราคาหุ้นที่ปิดเมื่อวานผมก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
mark เป็นราคาที่ผมถืออยู่ในฐานะกองทุนรวมคือ mark ราคาปิดของเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าแล้วราคาของวันนี้จะเป็นเท่าไหร่
อืม
ผมก็ต้องรอราคาปิดวันนี้ผมถึงจะรู้ว่าของที่ผมถืออยู่มีมูลค่าเท่าไหร่
ค่ะ แล้วระหว่างวันราคาของตัวกองทุนรวมมันมีการปรับเปลี่ยนไหมอะคะ
มันไม่ได้ปรับเปลี่ยนถ้าเป็นกองทุนเปิดธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นกองทุนอย่างที่เราคุยกันครับแล้วเป็น
อ๋อ ถ้าเป็นอีทีเอฟ
อี ที เอฟมันก็เปลี่ยนตามสินทรัพย์มันก็เปลี่ยนตามอยู่แล้วเหมือนหุ้นเลย
อ่า มันก็เหมือนหุ้น อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามองว่ากองทุนรวมหุ้นราคามีโอกาสเหวี่ยงระหว่างวันได้มากใช่ไหมใช่แต่เหวี่ยงข้ามวันระหว่างวันที่หนึ่งและวันที่สองเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่ามีสถานการณ์อะไรที่ทำให้ราคามันเปลี่ยนได้ขนาดนั้นหรือไม่
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อืม
คือถ้ามันไม่มีมันก็ไม่ได้จะเหวี่ยงมากขนาดนั้น
อืม
หนักกว่านั้นถ้าเรากำลังพูดถึงกองทุนรวมตราสารหนี้มันยิ่งเหวี่ยงน้อยเข้าไปอีกเพราะราคาตราสารหนี้ในแต่ละวันที่มันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ อืม
มันไม่ได้ไม่ได้แรงเท่ากับตราสารทุนหรือหุ้น
อืม ค่ะ
เลยบอกว่าไม่อยากจะให้โฟกัสกับราคาที่แน่นอนที่จะได้รับ
ค่ะ
แต่ถ้าราคาที่เราจะได้มันสำคัญกับเราเช่นผมยกตัวอย่างกองทุนรวมที่เป็น
อืม อืม
แอล ที เอฟ
ค่ะ
คนชอบรู้สึกว่าเราต้องถือมันยาวไปห้าปีเจ็ดปีเนี่ย
อืม อืม
การที่ซื้อก็อยากจะซื้อให้ได้ราคาต่ำที่สุด
ค่ะ
และเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะต่ำสุดเมื่อไหร่
ค่ะ
รอรอต่ำสุดกะว่าตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเดี๋ยวมันจะลงไปกว่านี้ปรากฏว่าสิ้นปีมันกลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดแล้วมุมของการซื้อ
ค่ะ
แอล ที เอฟ มันก็คือเราต้องซื้อภายในปี
ค่ะ
คนก็เลยเมื่อรอแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ก็ไปรอซื้อกันตอนปลายปีไปซื้อกันสำเร็จในตอนปลายปีก็ไม่มีทางได้ราคาที่ดีที่สุดอยู่ดี
อ๋อ ค่ะ อ่า
ทางเลือกของคนกลุ่มนี้ก็คือซื้อเฉลี่ยไปเลย
ค่ะ
ถ้าเราเคยได้ยินคำว่า ดี ซี เอ
ค่ะ Dollar cost average
มันก็คือทางออกของการที่เราให้ความสำคัญกับราคานั้นคุณก็ไม่ต้องสนใจว่าจะซื้อวันนี้ให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ อืม อืม
ซื้อเฉลี่ยถ้าต้องลงทุนทุกเดือนอยู่แล้วก็ซื้อทุกเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนนี้ราคาสูงเดือนหน้าราคาต่ำมันก็เฉลี่ยกันไปเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับในเชิง pricing
ค่ะ
เราจึงไม่ได้อยากให้โฟกัสกับมันว่าเราจะได้แน่ๆเท่าไหร่แต่ให้เข้าใจก่อนว่าราคาที่คุณเห็นเมื่อวานนี้กับราคาที่คุณจะได้รับไม่ใช่ราคาเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ราคาของกองทุนรวมเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ที่เรียกว่า เอ็น เอ วี
อ่า
นะครับ เอ็นเอ
มันมาจาก
วีมาจากไหน
ค่ะ
สมมุติเราดู asset ของกองทุนรวมเป็นก้อนใหญ่
ค่ะ
สมมุตินะ
อืม
มูลค่า asset วันนี้คือหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
นะครับ มีจำนวนหน่วย
อืม
ลงทุนอยู่สมมุติสักสิบหน่วยผมคิดง่ายๆนะครับจำนวนหน่วย แปลว่าราคาต่อหน่วยก็
ค่ะ
สิบบาท
ค่ะ
นะคิดง่ายๆแบบนี้
อืม
เวลาผ่านไปมาเป็นวันที่สองมูลค่าสินทรัพย์ที่ผมลงทุนอยู่มีมูลค่าสูงขึ้น
อืม ค่ะ
อันเนื่องมาจากผมถือหุ้นและหุ้นนั้นราคาสูงขึ้นผมถือหุ้นและหุ้นนั้นจ่ายปันผลมาให้ผมให้มูลค่าของที่ผมถือจะสูงขึ้นจากร้อยบาท
อ่า ค่ะ ค่ะ
สมมติกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบบาท
ค่ะ
จำนวนหน่วยเท่าเดิมไม่ได้มีการเพิ่มเติม
ค่ะ
แปลว่า เอ็น เอ วี ของผมก็จะเป็นสิบเอ็ดบาท
อืม
แต่ถ้าเรามองว่าจริงๆแล้วกองทุนรวมมันไม่ได้แค่นี้
ค่ะ
มูลค่าสินทรัพย์ที่มีทั้งหมดมันต้องหักค่าใช้จ่ายก่อนนะครับกองทุนรวมมันมีค่าบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นผมหักค่า
อ๋อ ค่ะ เออเพราะมันมีผู้จัดการกองทุนคอยดู
ใช่ หักค่าตัวผู้จัดการกองทุนรวมหักค่าธรรมเนียมที่เราต้องไปซื้อหุ้นมันก็มีค่าธรรมเนียมในการซื้อหุ้นถูกไหมครับมันมีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลยถ้าเป็นกองทุนรวมต่างประเทศผมมีการ hedge
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะอัตราแลกเปลี่ยนอีก
อัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้ล่วงหน้ามันมันจะมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้
อ๋อ อืม
นั่นแปลว่า ไอตอนที่มันโตเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยสมมุติว่าจริงๆแล้วมันคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทต่างหากแต่หนึ่งบาทนี้มีการลบค่าใช้จ่ายออกไปแล้วมันเลยเหลือหนึ่งร้อยสิบบาท
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือภาพง่ายๆก่อนว่าราคามันมาจากไหนราคามันมาแบบนี้เพราะเราเลยต้องทำความเข้าใจว่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
นั่นแปลว่าการที่เราจะพยายามหาว่าสิ้นวันมันจะเป็นหนึ่งร้อยสิบหรือมันจะเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยมันเลยต้องรอให้ตลาดนิ่งปิดหรือตามสัญญาณที่เราควรจะหยุดคิดราคามันได้แล้ว
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราจึงไม่มานั่งคิดราคาระหว่างวันเพราะว่าราคามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ค่ะ อาอาอา
มันเลยเป็นที่มานะครับของการที่เราต้องอรอดูสิ้นวันนะจาก
ค่ะ
สิบบาทนะเดี๋ยววันต่อไปเป็นสิบเอ็ดบาทนะหรือเป็น
อืม
สิบจุดห้า
ค่ะ
บาท
อ่า
เป็นต้น
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าราคากองทุนรวมที่เราซื้อเนี่ยมันถูกหรือแพงเนี่ยคะ
คำว่าถูกหรือแพงบอกยากมากถ้าเรากำลังพูดถึงเรื่องหุ้นบริษัทจดทะเบียนเราจะมีนักวิเคราะห์ที่จะพยากรณ์ถูกไหมฮะพยากรณ์ว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะอืม ค่ะค่ะ P อง พี อี นู่นนี่นั่น
อ่า หรือแม้กระทั่งนักวิเคราะห์จะพยากรณ์ถึงขั้นว่ากำไรในอนาคตจะเป็นเท่าไหร่ตีราคาออกมาแล้วมูลค่าควรจะเป็นต่อหุ้นเท่านี้บาท
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กองทุนรวมไม่ได้ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับเราจะพยากรณ์ยังไงดีผมถือตราสารหนี้อยู่สิบรายการ
อืม ค่ะ
การพยากรณ์ตราสารหนี้ย้อนกลับมาหักค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เลยมองว่าไม่ค่อยมีใครมาบอกว่าราคาเป้าหมายของกองทุนรวม
อืม อืม
ภายในสิ้นปีนี้จะเป็นเท่านี้บาทเท่านี้บาท
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกนะครับผมว่ามันบอกยากมาก
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆเราเลยมองว่าคำว่ากองทุนรวมถูกหรือแพง
ค่ะ
มันอยู่ที่การคาดหมาย
อืม
อนาคตของ asset ที่กองทุนนั้นถืออยู่
ค่ะ อืม
เวลาเราซื้อกองทุนรวมเราเลยจึงไม่ค่อยอยากจะให้มองว่ามันราคาถูกหรือราคาแพง
อืม
เพราะเวลาเราใช้คำนี้เข้ามาครับ
ค่ะ
จะเริ่มมีคนสงสัยผมว่าสงสัยเหมือนหุ้นเลย
อืม อืม
กองทุนรวมราคาสิบเอ็ดบาทกับกองทุนรวมราคายี่สิบห้าบาทใครแพงกว่ากัน
อืม อืม นั่นน่ะสิคะ
ตอบไม่ได้ครับ
อ่า
กองทุนรวมสิบเอ็ดบาท อาจจะเพิ่งตั้งเมื่อสองเดือนที่แล้ว
อ๋อใช่เพราะมันเพิ่งเริ่มต้น
กองทุนรวมยี่สิบห้า บาทจะตั้งมาแล้วห้า
อ่าอ่า
ปี
ค่ะ
การที่มันเป็น ยี่สิบห้า บาท เพราะว่า asset มันโตขึ้น
อ่า
นะครับและไม่ได้จ่ายปันผลเลยสมมุตินะครับ
อ่า ค่ะ
กองทุนรวม สิบเอ็ด บาท จริงๆ อาจจะตั้งมาแล้ว สาม ปีนะแต่จ่ายปันผลตลอดเวลา
อืม อืม
ถ้าถ้าเราจำภาพตอนที่แล้วได้เราจะเห็นว่าเมื่อจ่ายปันผล
ค่ะ
เอ็น เอ วี มันก็ลดลงเพราะราคามันจึงไม่สามารถขยับได้แรงเท่ากับกองที่ไม่ได้จ่ายปันผล
ค่ะ อืมอืมอืม
แปลว่า สิบเอ็ด บาทไม่ได้ดีหรือแย่กว่า ยี่สิบห้า บาท เราเลยต้องมองต่อเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าเราคาดคาดการ
อืม ค่ะ
asset ที่กองทุนนั้นถือไว้เป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
ถ้าเราคาดการว่ากองทุนนี้ถือ asset ดีๆ ไว้จำนวนมาก
ค่ะ
ก็แปลว่า asset เหล่านี้จะมีโอกาสโตขึ้น
ค่ะ
เมื่อคาดการณ์ว่ามันจะโตขึ้น ก็ให้คาดการณ์ต่อได้ว่า
อืม
pricing หรือราคาของกองทุนก็ควรจะโตไปตาม asset ที่เขาถือ เลยอยากจะให้มองว่า
ค่ะ
pricing หรือราคาของกองทุนรวมจริงๆ
ค่ะ
แล้ว เราไม่ได้จะสามารถเล่นกับมัน หรือใช้มันเป็นประโยชน์ในการที่จะพยากรณ์
อืม อืม
หรือพยายามหาแนวรับแนวต้านได้ง่าย
อืม
ๆนะครับ
ค่ะแล้ว เอ็น เอ วี เนี่ยเราจะไปดูได้ที่ไหนยังไงอะคะ
ถ้าไม่เข้าอินเทอร์เน็ตเรารอดูหนังสือพิมพ์วันรุ่งขึ้นนะครับ
อ่า
มันก็จะมี แต่จริงๆเราเวลาเราซื้อกองทุนรวมจากบลจไหน
<laughs> ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ซื้อจากแบงก์ไหนเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปดูได้ในหน้าเว็บของบลจนั้นอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
สิ้นวันปุ๊บสมมติปิดตลาดเรียบร้อยสี่โมงครึ่งรอดูประมาณสักห้าโมงเราจะเริ่มเห็นละ
อืม อืม ค่ะ
มีราคา เอ็น เอ วี ของกองนี้เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืมอืม
กองทุนจะเริ่มจ่ายปันผลเท่าไหร่ก็จะประกาศไปอยู่ในหน้าเว็บนั้นเลย
อืม
นะครับเอ็น เอ วี หาดูได้
ค่ะ
ดูย้อนหลังก็ได้ หรือจะเข้าเว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการกองทุนรวมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นใน เอ็น เอ วี ที่มันมีส่วนประกอบต่างๆก็จะมีค่าธรรมเนียม
อ่าเมื่อกี้เราคุยกันไปว่ามันมีค่าธรรมเนียมการจัดการ
อ่า ค่ะ
ซึ่งต้องหักออกก่อนก่อนที่จะคิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมีค่าธรรมเนียมเรียกว่าเป็น front back fee อีกต่างหากเอาไงเวลาเราซื้อหุ้น
ค่ะ
เราซื้อหุ้นราคาหุ้นละ สิบ บาท
อืม
เราจ่ายค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าซื้อหุ้นฉันได้มาต้นทุน
อ่า
สิบ บาท จ่ายค่าธรรมเนียมไป
ค่ะ
ศูนย์จุดสอง บาท
ค่ะ
แต่กองทุนรวมจะเอาไอ้ค่าธรรมเนียมนี้กับราคานี้มารวมกัน
ค่ะ
เวลาราคาที่เราซื้อได้มันคือ สิบจุดศูนย์สอง บาท มันแปลว่าบวกค่าธรรมเนียมไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
front ก็แปลว่าตอนเข้าอะครับ ค่าธรรมเนียมตอนเข้า
อ่า
สิบ บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง เราจะได้กองทุนรวมราคา
ค่ะ
สิบจุดศูนย์สอง
ค่ะ
ตอนออกแปลว่าตอนขาย ถ้ามีค่าธรรมเนียมตอนขายอีกก็แปลว่ามันก็จะมีสมมติวันนี้ราคา
ค่ะ
สิบ บาท
ค่ะ
ก็บวกค่าธรรมเนียมอีก ศูนย์จุดศูนย์สอง แปลว่าเราจะได้ราคา
ค่ะ
สิบจุดศูนย์สอง บาท เป็นราคาขายที่เราได้
อืม
นั่นแปลว่าซื้อกองทุนรวมมันก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ซึ่งค่าธรรมเนียมจะบอกอยู่ใน
ค่ะ
Fund Fact Sheet
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะย้ายกองทุนย้ายแบบเปลี่ยนบลจ
อืม
ตรงนี้นี่มันทำได้ไหมอะคะ
ทำได้ครับเอ่อเหมือนหุ้น เวลาเราซื้อหุ้นเราไม่อยากอยู่กับมันแล้ว
ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนตัว
อืม
กองทุนรวมถ้าสมมุติ
อืม
มีถือของบลจ A
ค่ะ
เป็นกองทุนรวม เอ เอ เอ
ค่ะ
ไม่พอใจมันแล้ว
อืม
อยากย้ายเงินทั้งหมดไปอยู่บลจ B แล้วไปซื้อกองทุนรวม
อืม
บี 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 วิธี basic ง่ายสุดคือขาย
อื
เอเอ
ม
เอ ซะ ได้เงินสดแล้วไปซื้อ
ค่ะ
บี บี บี
ค่ะ
แต่กับอีกวิธีหนึ่งเรามองว่าสมมุติเรายังพอใจกับบลจ
ค่ะ
A อยู่นะแค่ไม่ชอบ
อืม
เอ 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 แต่จะไปเอา
อืม
เอ เอ บี และอยู่ในบลจเดียวกัน
ของ อ่า
เราไม่ต้องขาย เอ เอ ทิ้งนะครับ เราใช้วิธี
ค่ะ
switch out ย้ายจากเอ
อืม
เอ เอ มาเป็น เอ เอ บี อยู่ในบลจเดิม
ค่ะ
เราใช้ว่าเรียกว่าเป็นการ switching
ค่ะ
การ switching เราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมหลายขา เวลาเราซื้อกองทุนรวม
ค่ะ
เราโดนค่าธรรมเนียมขาเข้าหนึ่งที ขาออกหนึ่งที
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะย้ายจาก A มาเป็น B ถึงแม้จะอยู่ในบลจเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ย้ายด้วยวิธีการขายไปแล้วเราจะเสียค่าธรรมเนียมขานี้ทีหนึ่งแล้วเสียค่าธรรมเนียมขาเข้า B อีกทีหนึ่ง
ค่ะนั่นคือวิธีการขายแบบเบสิก
อ่านี่คืออันนี้คือนี่คือโดนสองที แต่ถ้าย้ายในบลจเดียวกันเราย้ายจาก
ค่ะ
A ไปเป็น B
ค่ะ
แล้วเราใช้วิธี switch มันจะเสียค่าธรรมเนียมแค่ทีเดียว
อ่าก็คือค่า switching อย่างเดียวเพราะเราไม่ได้ขาย
ซึ่ง switching ของแต่ละบลจอาจจะมีหลักในการคิดไม่เหมือนกันอย่างของเราเราใช้วิธีว่าขาไหนแพงกว่า
ค่ะ อืม
ถ้าขาขายออกเนี่ย
อืม
ศูนย์จุดสอง ขาซื้อเข้า ศูนย์จุดสาม สิ่งที่ลูกค้าจะโดนจะโดนอันที่แพงกว่าคือโดน
ค่ะ
ศูนย์จุดสาม ทีเดียว
อ๋อ
นี่คือตอน switch ซึ่งโดยโดยธรรมชาติแล้วกัน ผมไม่ค่อยเห็นว่าจะมีการสวิชข้ามบลจ
อืม อืม
ยกเว้นการซื้อ แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เพราะ แอล
อืม
ที เอฟ ถ้ายังไม่ครบเงื่อนไข เราขายออกไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เราเราไป flow นี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่พอใจ แอล ที เอฟของบลจ
ตามผลงานก็อ่า
นี้เราย้ายไปบลจอีกบลจหนึ่งจริงๆมันสวิชข้ามบลจได้
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปเช็คกระบวนการกับค่าธรรมเนียมที่จะเกิดขึ้นกันอีกทีว่าแต่ละบลจคิดยังไง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อาร์ เอ็ม เอฟ ก็เหมือนกัน อาร์ เอ็ม เอฟ switching ภายในบลจก็ทำได้นะ
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ switching ภายในบลจ แอล ที เอฟ switching ภายในบลจเดียวกันไม่มีค่าธรรมเนียม
ค่ะ
แต่ถ้าข้ามบลจจะมีค่าธรรมเนียม
อ๋อ
แต่คิดยังไงก็ให้ไปเช็คตอนที่เราจะ switch
ค่ะวันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าสามารถที่จะสวิชบลจเองก็ได้หรือว่าสวิชภายในบลจก็ได้
ทำได้ครับทำได้ครับ
ได้ทราบกันแล้วในเรื่องของค่าธรรมเนียมแล้วก็ในเรื่องของตัว เอ็น เอ วี ว่าราคามันมาจากไหนยังไงเดี๋ยวครั้งหน้ามาติดตามกันต่อการเปรียบเทียบในส่วนของกองทุนรวมกันบ้างนะคะว่าจะมีวิธีการยังไงกันบ้างนะคะวันนี้ขอบคุณคุณบีเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ